สี่ทุ่มยี่สิบสี่นะครับก็สี่ทุ่ม ยี่สิบสี่ ก็จะกลับ ซ้อมมวยละ วิ่งเสร็จช่วงสอง เริ่มวิ่งเรื่องสองทุ่มห้าสิบเก้า สองยก นี่ เลยจะกลับนะ สาธุสาธุ ไอ้เจ้าตัวเล็ก ไม่มีอะไรแน่นอน แม้แต่วัด แล้วมันก็เริ่มดึก ออกเส้นสะพาน เพราะว่า วิวมันดี ไม่มีด่าน โอ้ย รู้สึกจะเป็นเด็กตรงน้ำท่วมใช่ไหมเดาไว้นี่ เด็กตรงน้ำท่วมน่าจริงๆไหม เดาแม่นเลย ไม่ขึ้นบนสะพาน ออกไปเลย จับเวลาต่อ โค้ง จอนนี่มือปราบ ถ่ายขนาด ผ่านจุดนี้ ยังไม่มีด่านเลย วันนี้วัน พฤหัสที่สิบเจ็ด สิบหกตุลาคม